สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บวันนี้เราจะมากินแหนมหมูนะทุกคน FC เรียกร้องมาบอกว่าเล็กกินแหนมหมูแล้วน่าอร่อยเห็นเล็กทำนี่ค่ะทุกคน ดูแท่ง อันนี้ทำเองเลยนะ อันนี้จะเป็นย่างแล้ว อันนี้จะเป็นแหนมดิบ แล้วก็มีผักแกล้มพริกสดนะจ๊ะ แตงกวาแครอท ก็ นี่กระเจี๊ยบของโปรด กินกับข้าวเหนียวเหมือนเดิมจ้า ดูแหนมแท่งใหญ่ๆนะทุกคน นี่เล็กทำเองเลยนะ ดู เนื้อแท่งใหญ่ๆหนังเยอะๆเลยจ้า อร่อย อร่อย เดี๋ยวตอนนี้เล็กอะ เอาไว้คืนเดินนะทุกคน เพราะว่าอยากกินอดใจไม่ไหว แกมพริกสดอ่ะ อันนี้ดิบยังไม่ทอด อันนี้จะย่างแบบหม้อทอดไร้น้ำมัน รสมาก ให้ทุกคนผมทำแหนม ได้มา ของตำรับแม่นะคะทุกคน ตัวเนี้ย ทุกคนค่ะมีหมูสับหนังหมู กระเทียมสับ แล้วก็แช่ข้าวเหนียวไปนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครจะซื้อเฉพาะอย่างเงี้ยห่อละ35 3ห่อ100แต่ถ้าสั่ง6ห่อ150ตอนนี้มีโปร flash sale จัดส่งฟรี แต่ถ้าทุกคนอยากได้เซ็ตใหญ่ที่มันมีกระเทียมแถมให้มีข้าวเหนียวแถมให้ก็ได้ค่ะก็จะอีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าอยากได้เฉพาะแบบนี้ค่ะ1ซองใส่หมักได้ประมาณ1กิโลเลยนะทุกคน ตัวเนี้ยหมักได้1กิโล แต่รสชาติไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยแค่เราใส่กระเทียมเข้าไปตามความชอบอะค่ะ ชอบให้มันมีกลิ่นหอมเยอะก็ใส่กระเทียมเยอะแค่นั้นเอง ตัวนี้ของตำรับแม่ทุกคนอร่อยมากเลย confirm เพราะว่าเล็กทำหลายรอบแล้ว ได้มาก็ลองทำคือไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ ให้คนอื่นชิมก็บอกว่าอร่อยมันเลิศมาก เพราะว่าเขาเป็นผงแหนมสำเร็จ อร่อยอ่ะ เลยก็ชอบกินแบบย่าง มันอร่อยจัง หนัง ชอบกินหนังเยอะๆ ตอนผิดก็แบบ เลิศมาก ต้องปรุงเพิ่มทุกคน แต่ถ้าใครอยากให้เปรี้ยวก็เอาไว้สัก2 วัน 3 วัน แต่ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวแบบเล็ก หรืออยากกินเลย ก็คืนเดียวก็ได้ค่ะ